มื้อนี้ก็สิมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักเขตแดนไทยกัมพูชานะจ้า โดยบนหลักเขตแดนก็จะมีอยู่สี่ภาษานะจ้าพี่น้อง จะมีภาษาไทย เขมร ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาฝรั่งเศสนะจ้า โดยหลักเขตแดนที่หันมาฝั่งไทย ข้อความบรรทัดบนก็จะเขียนว่ากรุงสยามเป็นภาษาไทยนะจ้า ส่วนตรงกลางก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นภาษาเขมรนะจ้า และฝั่งที่หันไปทางเขมรนะจ้า ด้านบนก็จะเป็นภาษาเขมร ส่วนบรรทัดกลางก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วบรรทัดล่างสุดก็จะเป็นภาษาไทยนะจ้า เขียนว่ากรุงกัมพูชา และขนาดและการรูปร่างหลักเขตแดนไทยเขมรนะจ้า ก็จะมีความกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร มีความยาว สี่สิบ เซนติเมตร ก็มีความสูงเหนือพื้นดิน หนึ่ง เมตรนะจ้า และก็จะมีฐานรากลึกลงไปในดินอีก แปดสิบ เซนติเมตร และก็ลืมบอกพี่น้องไปว่า ด้านบนของหลักเขตแดนก็จะมีหมายเลขหลักเขตกำกับไว้นะจ้า